คำที่บอกว่าได้หน้าลืมหลังในภาษาสวีเดนมีหรือเปล่า ครูบี่บี๋อยากจะบอกว่าในภาษาสวีเดนสำนวนที่ตรงๆแบบภาษาไทยได้หน้าแล้วลืมหลังเนี่ยมันไม่มี แต่เราสามารถใช้ประโยคง่ายๆ เอามาใช้บอกได้ว่า เราเป็นคนขี้ลืม เราความจำไม่ค่อยดี เรามักจะจำของใหม่ได้แต่ลืมของเก่า มาดูประโยคแรกที่เป็นประโยคสั้นๆก่อนนะคะ ฉันเป็นคนขี้ลืม เราก็จะบอกว่า Jag är glömsk. Jag är glömsk. Jag är glömsk. อันนี้แปลว่าฉันเป็นคนขี้ลืม ฉันความจำไม่ค่อยดี เราก็จะบอกว่า Jag har dåligt minne. Jag har dåligt minne. ฉันจำอะไรใหม่ได้แต่ไอของเก่าฉันก็จะลืมนะ ก็จะบอกว่า Jag kommer ihåg det nya men glömmer det gamla. Jag kommer ihåg det nya men glömmer det gamla. อันเนี้ยสามารถบอกได้เลยค่ะว่า ฉันอะจำของใหม่ได้แต่ฉันอะจะลืมของเก่า ฉันเวลาที่ฉันอ่านหนังสือ <laughs> ฉันจำเรื่องใหม่ๆได้ บทใหม่ๆที่ฉันกำลังอ่านอยู่ได้ แต่บทเก่าฉันลืมไปหมดแล้วนะคะ ลองใช้ 3 ประโยคนี้ได้ค่ะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนๆ และถ้าใครยังติดปัญหาเรื่องภาษาสวีเดนที่ใช้พูดในชีวิตประจำวัน หนังสือของครูบี่บี๋สามารถช่วยคุณได้ค่ะ ทักที่ใต้โพสต์นี้และเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden แอดมินรอช่วยเหลือคุณอยู่ค่ะ